ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกครับ กับหลังแคนาดาสิพาเซินครับ วันนี้ไม่พาไปไหนหรอกครับ แต่ว่าจะมาช่วยทุกคนนะครับ ในช่วง ที่บ้านเราล็อกดาวน์นะครับ เลยนะฮะจะหารายได้พิเศษ นะครับโดยการหาอาชีพเสริมมาให้ทุกคนได้ทำกันนะครับ นะฮะวันนี้ก็ คิดเอาไว้แล้วนะครับว่าจะมี อาชีพอะไรมั่งที่จะมาโชว์ให้ทำให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็มีอยู่ 3 อย่างแต่ว่าก็คงไม่ทำทีเดียวทั้ง 3 อย่างนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลา วิดีโออาจจะยาวไปหน่อย เราจะต้องทำทีละอย่างไปนะครับ ในการทำ ทูน่าแซนด์วิชนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมขอแนะนำคนที่จะมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ คือลูกสาวนะครับแอนเจลีนานะครับ โอเคครับ เรามาดูครับว่าอุปกรณ์เรามีอะไรมั่งนะครับ นะครับนี่ครับจะมีมายองเนสนะครับ มายองเนสครับแล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับโอเคและที่สำคัญคือปลากระป๋องนะครับเราจะนี่ตัวนี้สำคัญมากเราจะต้องมีตัวนี้ครับเพราะว่าวันนี้เราจะทำ ทูน่าแซนด์วิชกันนะครับ โอเคครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็จะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีโคสลอ แล้วก็จะมีขนมปังที่ทำสำหรับเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ขนมปังที่สำหรับทำฮอทดอกนะฮะ ครับแล้วก็จะมีขนมปังที่ทำที่เราทานกันทั่วๆไปคือขนมปังสี่เหลี่ยมตัวนั้นนะครับ โอเคครับแต่ทีนี้เราจะเลือกทำนะครับ เราจะใช้ขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ ในการทำทูน่าแซนด์วิชนะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ขนมปังอย่างใดอย่างเดียวนะครับ เราสามารถทำให้มันได้หลากหลายนะครับ เพื่อจะให้มันแปลกออกไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ขนมปังอย่างเดียวนะครับ เพื่อความหลากหลายของการรับประทานโอเคครับ อันดับแรกที่เราจะเริ่มเนี่ยนะครับ คือเราจะมาผสมเนื้อกระป๋องปลากระป๋องก่อนนะครับ กับส่วนผสมตัวนี้นะครับ โอเคครับ เราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะเอาน้ำออกก่อนนะครับ เราก็จะเอาน้ำออกก่อน เพื่อจะเอาแต่เนื้อปลาอย่างเดียวนะครับ นะครับ ลูกสาวผมก็เคยทำมาเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ในการทำครั้งนี้ นะครับ เพื่อเอามาเป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับคนที่มองหาอาชีพเสริมนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ครับ ลงทุนน้อยนะครับ นะฮะลงทุนน้อยนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้ง่าย ๆนะครับ ราคาถูกครับ ลงทุนน้อยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ลูกสาวก็จะผสมปลาเข้าไป นะฮะในจานแล้วก็ ส่วนผสมก็คือพริกไทยนะครับ1ช้อนชานะครับ ฮะ ปลากระป๋องเราใช้หมดกระป๋องเลยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ผสมลงไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมาผสมมายองเนสนะฮะคือตัวนี้นะครับ เราก็กะดูนะครับ ใช้ผมคิดว่าใช้ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ สัก2ช้อนโต๊ะก็พอนะฮะ ครับทีนี้เราก็มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทุกคนสามารถเอาตัวนี้ไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับสำหรับคนที่มองหาอาชีพอยู่นะครับ ในช่วงที่ล็อกดาวน์บ้านเรานะครับ ผมว่าอาชีพนี้เหมาะกับทุกคนนะครับ ง่ายเป็นอาชีพที่ง่ายและใครๆก็ทำได้ครับ โดยไม่ต้องลงทุนเยอะเลย มีทุนน้อยเราก็ทำได้ครับทำนิดๆหน่อยๆไปก่อนนะครับ นะฮะ ขายดีขาย ได้กำไรแล้วค่อยมาลงทุนกันเพิ่มนะครับ ตอนนี้ลงทุนกันไปนิดๆไม่ต้องทำเยอะครับ นะทำเพื่อหารายได้เสริมเท่านั้นเองในช่วง ที่เขาล็อกดาวน์นี่ครับเราจะเห็นใช่ไหมครับ นี่ฮะ ละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหนึ่งกระป๋องนะครับ นี่คือหนึ่งกระป๋องตัวนี้นะครับ หนึ่งกระป๋องอันนี้นะครับ ที่เราผสมเข้าไปนะครับ ผมคิดว่าสามารถใช้ทำได้ประมาณ2ขนมปังนะครับ2ชิ้นของขนมปังนะครับ แต่เราจะทำอย่างเดียวนะครับทำชิ้นเดียวคือ ขนมปังที่เป็นเบอร์เกอร์นะครับ เดี๋ยวลูกสาวจะหั่นก่อนนะครับ เพื่อเปิด ต้อง โอเคครับหั่นแล้ว โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมลืมอีก ingredient หนึ่งนะครับนั่นคือเนยนะครับ โอ้ลืมไปครับมีส่วนผสมอีกอันนึงนั่นคือเนยนะครับ เนยนะครับ ซึ่งเนยนี้เราจะทาที่ขนมปังก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่เราจะลงปลาลงไปนะครับ นะ นะครับนี่ ครับทาเท่าที่เหมาะสมเลยนะครับทาเท่าตามที่เราชอบเลยนะครับ ทีนี้ลูกสาวเขาจะเอา ปลาที่ผสมแล้วนะครับ ใส่ลงไปที่ขนมปังซึ่งเราจะใช้ขนมปังที่ทำเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นนะครับที่เราจะใช้ขนมปังอย่างเดียวนะครับเราสามารถทำขนมปังให้หลากหลายได้นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่ครับ ผสมลงไปนะครับ ก็ดูปริมาณดูคุณภาพนะครับว่าเราต้องใช้ขนาดไหน นะฮะ แล้วทีนี้เราก็มาคิดเอาว่าเราทำขนาดนี้เราควรจะขายในราคาเท่าไหร่ นะฮะนี่ก็ได้แล้วครับ1ชิ้นแล้วนะครับนี่1ชิ้นแล้วนะครับนี่เรายังเหลืออีกครับเราสามารถทำชิ้นอื่นได้ต่ออีกครับ นะฮะ ต่อไปเราจะทำกับ
กระทรวง
เบอร์ ฮอทดอกดีกว่าครับฮอทดอกดีกว่า ทำกับขนมปังฮอทดอกนะครับ
มันก็เหมือน
นะครับเราจะใช้ขนมปังเบอร์ฮอทดอกทำนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็คือทาเนยก่อนนะครับ นะฮะ ลงทุนไม่เยอะครับ ลงทุนน้อยๆนะครับ เราลองขายกันดูก่อนนะครับลองทำดูก่อนนะครับ เป็นอาชีพง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะฮะลงทุนน้อยนิดนะครับ สามารถเป็น หารายได้เข้ากระเป๋าเราได้สบายมากเลยครับ นะฮะและของแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นเร่ขายเลยครับเราสามารถขายออนไลน์ได้ด้วยครับนะฮะถ้าเรามี Facebook นะฮะมี LINE อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถขายออนไลน์ได้ด้วย นะฮะนี่ก็2ชิ้นแล้วครับนี่ก็จากปลากระป๋องแค่หนึ่งกระป๋องนะครับ นะฮะเราได้2ชิ้นแล้วครับโอเคครับเลยจะลองกับโคสลอดูนะครับ เป็นขนมปังที่มีลักษณะ ที่ผมคิดว่าคนไทยก็เคยทานกันนะครับ โอเคครับน้องสาวจะหั่นทีครับ นะฮะ นะฮะถ้าใครชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับแล้วผมจะทำคลิปมีอีก 2-3 คลิปที่จะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับสำหรับคนที่มองหาอาชีพ ในช่วงขณะที่บ้านเราล็อกดาวน์นะครับไม่รู้จะทำอะไรกันอยู่บ้านกันเฉยๆนะครับขายของออนไลน์ก็ได้ครับแต่คนขายของออนไลน์กันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องประดับเสื้อผ้านะครับ นะฮะหรืออาหารนะครับและ การทำทูน่าแซนด์วิชครั้งนี้เราก็สามารถเอาไปขายออนไลน์ได้นะครับ นะฮะเพราะมันเป็นการลงทุนที่ไม่แพงนะครับเป็นการลงทุนน้อยนะครับซึ่งใครๆก็ทำได้ทุกคนครับลูกสาวผมยังทำได้เลยครับเห็นไหมครับ เขาก็ทำทานของเขาเองเกือบประจำนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ว่าลองทำคลิปนี้ดูเผื่อคนไทย อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับช่วยเหลือกันในยามลำบากขนาดนี้นะครับ นะเพราะว่าบ้านเราตอนนี้ก็ล็อกดาวน์ไปทำอะไรกันก็ไม่ได้นะฮะ ก็เราก็มาหาอาชีพเล็กๆน้อยๆเสริมทำกัน ในช่วงล็อกดาวน์นี้ดีกว่า นะฮะ เห็นไหมครับ ดูน่าทานไหมครับ นะฮะง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับทูน่าแซนด์วิชครับ เขาเรียกทูน่าแซนด์วิชที่ใครๆก็ทำได้แม้แต่เด็กนะฮะลูกสาวผมเนี่ยก็ยังทำได้เลยครับเห็นไหมครับ ง่ายมาก ไม่ต้องลงทุนเยอะเลยครับลงทุนนิดหน่อยเราก็มาตั้งราคาเอาครับว่าเราจะขายเท่าไหร่แต่การขายแต่ละครั้งนะครับผมบอกไว้เลยนะครับเราอย่าตั้งราคาแพงนะครับเพราะคนไทยบ้านเราตอนนี้กำลังลำบากนะครับตั้งราคาให้พอเขาซื้อได้นะครับ เราขายถูกแต่เราขายปริมาณครับขายเยอะครับขายถูกแต่ว่าเราขายเยอะนะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันไว้ด้วยนะครับ นะฮะ ชอบกันยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับหาเงินเพิ่มใส่ในกระเป๋าในช่วงโควิดนะครับช่วงล็อกดาวน์ที่บ้านนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้กับทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับแล้วก็ฝากลูกสาวด้วยนะครับลูกสาวเป็นคนทำครับ ขอบคุณครับ โอ้นี่ครับทำแล้วก็ต้องชิม อร่อยครับ ถ้าจะให้ดีอีกนิดนึงนะครับ เราสามารถเอาใส่ผักก็ได้นะครับ จะเป็นผักหรือว่าจะเป็นแตงกวานะครับ หั่นบางๆนะครับ วางเข้าไปด้วยนะครับ ผักกาดหรือว่าแตงกวานะครับ ใส่เข้าไปด้วย ก็จะดีครับ ก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาขายได้อีกนะครับ อร่อยครับ อร่อย สุดยอดครับ ลูกสาวเก่งมากเลย อาชีพเสริมนะครับ อย่าลืมเอาไปทำกันนะครับ ผมคิดว่าทุกคนต้องหารายได้จากตรงนี้ได้เลย ขอบคุณครับ